สวัสดีครับจากณัฐแทรกเตอร์วังสามหมอจังหวัดอุดรธานีครับวันนี้ก็สวัสดีนะครับลูกค้าทุกๆท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทางเรียว Facebook YouTube แล้วก็ TikTok ด้วยนะครับวันนี้ก็เป็นวันหยุดยาวนะครับวันศุกร์ที่ 28 นะครับกรกฎาคม 2566 นัดมีรถไถมือ 2 รถเกี่ยวแล้วก็อุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆนะครับมาแนะนำนะครับให้กับลูกค้าได้ชมกันนะครับวันนี้นะครับราคาก็เริ่มต้นตั้งแต่ 70,000 บาทเท่านั้นนะครับเดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับมาชมคันแรกก่อนเลยนะครับคันนี้จะเป็นอิเซกินะครับ TL 2300ครับขนาด 23 แรงม้านะครับตัวนี้เป็นรถ 2 เพลา 3 สูบครับ 4 wheel ขับเคลื่อน 4 ล้อครับตัวนี้เป็นเก่านอกนะครับผ่านการใช้งานในไทยเรียบร้อยนะครับได้ตัวรถแค่อย่างเดียวนะครับไม่มีอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับลูกค้าอยากได้หางอยากได้ตัวตัดหญ้าเพิ่มได้นะครับคันนี้ราคาเพียง 70,000 บาทนะครับเปิดหัวหน้าปกเลยนะครับตัวนี้ PTO 3 รอบปั่นนะครับรถเครื่องเกียร์ดีนะครับสวยๆนะครับพร้อมใช้งานตัวนี้เจ้าของเดิมปรับฐานร่องมานะครับก็ล้อก็จะแคบๆหน่อยนะครับคันนี้นะครับราคาเพียง 70,000 บาทเท่านั้นนะครับต่อรองได้นะครับคันนี้ใครสนใจต่อรองได้เครื่องเกียร์ดีนะครับมาดูคันที่2นะครับ ก็จะเป็นรถเกี่ยวนะครับตัวนี้ พามาชมเจ้าคูโบต้านะครับ DC 70G นะครับตัวนี้รถปี 58 นะครับสภาพเดิมๆ คันนี้ราคาเพียง 330,000 บาทนะครับมีเล่มทะเบียนครบนะครับคันนี้สภาพพร้อมเกี่ยวนะครับสภาพพร้อมเกี่ยวเลยนะครับใครสนใจนะครับคันนี้จัดโปรโมชั่นพิเศษนะครับให้ส่วนลดนะครับให้ส่วนลดนะแถมทองนะครับ1สลึงนะครับตัวนี้แถมทอง1สลึงนะครับจบในราคา 330,000 บาทนะครับ มาต่อครับเครื่องปลูกอ้อยนะครับตัวนี้เครื่องปลูกอ้อยของบูเจริญนะครับมือ2นะครับตัวนี้ขายตามสภาพครับจาก 40,000 ไม่ได้ขายครับวันนี้ปรับลดราคาลงนะครับเหลือ 35,000นะครับใส่ตั้งแต่รถรุ่น M60 ไปถึง M9540 นะครับเครื่องตัดหญ้านะครับ KTM นะครับตัวนี้มือ2นะครับขายเพียง 25,000ครับมารับกับเองนะครับตัวนี้นะครับ หัวเกียร์สวยๆเลยครับของ KMT นะครับของ KMT นะครับตัวนี้ผมได้มากับ M9540 นะครับใครที่อยากได้อุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับผานพวนผานยกล่องผานขุดมันนะครับก็มีครบเลยนะครับวันนี้รถก็โล่งๆหน่อยนะครับช่วงวันหยุดวันนี้ก็เมื่อวานลูกค้าก็มาจองไป3คันวันนี้ก็มาจองไปอีก2คันนะครับวันที่28ก็ขอบพระคุณนะครับลูกค้าจากทางจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ1ท่านนะครับมาจอง L4018 ฝั่งทางนู้นนะครับแล้วก็ ลูกค้าจากอำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนครนะครับก็มาจอง L3608 ให้เราปรับสภาพให้นะครับขอบพระคุณ FC ทั้งสองท่านมากๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นฝั่งหน้าร้านนะครับกระบะปลูกมันก็อยู่ที่ 12,500 บาทนะครับผานขุดมันก็เริ่มต้นที่ตัวละ 12,500 นะครับมารับเองก็มีส่วนลดให้ตัวละ 1,000 บาทนะครับ มาเริ่มต้นจากคันแรกนะครับ รถไถมือสองสภาพสวยๆ คันนี้สีเดิมเครื่องเดิมนะครับ เกียร์เดิมคลัตช์เดิมไม่เคยตัดท่อน นะครับ จะมี L4508 DI นะครับ อยู่ข้างล่างนะครับ รอชมได้ท้ายคลิปได้เลยนะครับสำหรับรถสวยๆนะครับ ราคางบน้อยๆนะครับ ตัวนี้ L3408 ยางใหม่ 4 เส้นนะครับ อุปกรณ์ 2 ชิ้น เป็นเครื่องยนต์ 3 สูบนะครับ2เพลา4 wheel ขับเคลื่อน 4 ล้อ ระบบเกียร์จะเป็น 8 เกียร์เดินหน้า 4 เกียร์ถอยนะครับ ได้อุปกรณ์ 2 ชิ้นด้านหน้าแล้วก็หางพรวนนะครับ รถสวยเครื่องเกียร์เดิมนะครับ คลัตช์ยังไม่เคยตัดท่อนนะ คันนี้ใช้งาน 2,846 ชั่วโมงนะครับ รถถือว่าสีสันสวยเดิมครับ เราเก็บแค่สีคันล่างให้นะครับ ราคาเพียง 200,000 บาทนะครับ คันนี้ 200,000 บาทนะครับ มาคันที่ 2 นะครับ ตัวนี้ L3608 DT นะครับ เป็น 36 แรงม้าครับ 36 แรงม้านะครับ ตอนนี้เหลืออยู่ทั้งหมด 3 คันนะครับ เหลือ 3 คันนะครับ ตัวนี้ยางหลังเดิมนะครับ ยางหลัง 95% ยางหน้าเปลี่ยนใหม่ 1 คู่นะครับ เก็บงานปรับสภาพทำสีนะครับ รถเช็คสวยๆพร้อมใช้ครับ คันนี้ราคา 295,000 บาทนะครับ เล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับ ส่งฟรี 300 กิโลนะครับ ส่งฟรี 300 กิโลเมตรแรกนะครับ รถเช็คแล้วนะครับ จุดรั่วซึมต่างๆ ซีลล้อ ลูกหมากซ้าย ลูกหมากขวา คลัตช์นะครับ น้ำมันเครื่องของเหลวเช็คให้เรียบร้อยนะครับ ราคาสุดคุ้ม อุปกรณ์ 2 ชิ้นเพียง 295,000 บาท คันถัดมานะครับ คันนี้เป็นตัวเทอร์โบนะครับ ปรับราคาลงจาก 350,000 นะครับ คันนี้เหลือ 330,000 บาท ชุดแต่งเต็มนะครับ สวยๆนะครับ ท่อซิ่งเสาค้ำหลังคานะครับ กระจกนาซ่านะครับ มาครบนะครับ มาพร้อมกับหางใหม่ด้วยนะครับ ให้หางใหม่ด้วย ตัวนี้ราคาเพียง 330,000 บาทนะครับ 330,000 บาท สภาพนี้เลยนะครับ สวยๆเลย รถพร้อมส่งเลยนะครับ รถพร้อมส่งเลยนะครับ ถัดมาเป็นคูโบต้านะครับ L4018 ตัว DT นะครับ 8 เกียร์เดินหน้า 8 เกียร์ถอยนะครับ รถปี 61 นะครับ สภาพสวย ตัวนี้เดี๋ยวแถมยางหน้าให้ใหม่อีกหนึ่งคู่นะครับ ราคาเพียง 390,000 บาทนะครับ ให้ยางหน้าด้วยนะครับ อุปกรณ์หางนะครับ เลือกได้นะครับ จะเอาเป็นหางบุกเบิก หรือว่าเป็นหางพวนก็ได้นะครับ คันนี้นะ สวยๆเลยนะครับ คันนี้ 2,600 ชั่วโมง มาอีกหนึ่งคันนะครับ ยังอยู่นะครับ คันนี้เมื่อเช้า FC เข้ามาลองนะครับ ก็งบไม่ถึงก็เลยเอา 36 ไปนะครับอ่ะตัวนี้เป็น L4018 Limited เก็บงานจากทางร้าน 700 กว่าชั่วโมงนะครับ รถเช็คเรียบร้อยครับ เก็บงานทำสีใหม่สวยๆเลยนะครับ คันนี้ราคา 410,000 บาทนะครับ รวมโอนกรรมสิทธิ์ให้นะครับ ตัวนี้ปรับลดราคาลงมาจาก 420,000นะครับ รถสวยเช็คสภาพพร้อมใช้นะครับ มาถัดมาครับขึ้นมาเป็น 4 สูบนะครับ 47 เหลือ 1 คันนะครับ สาขาสมเด็จก็มีอีก 1 คันเหมือนกัน ตัวนี้เป็น 47 แรงม้านะครับ เครื่องยนต์ขนาด 4 สูบ Direct Injection ครับ 2 เพลา 4 wheel ขับเคลื่อน 4 ล้อ ยางใหม่ 4 เส้นนะครับ ระบบจะเป็น 8 เกียร์เดินหน้านะครับ 8 เกียร์ถอยนะครับ สภาพพร้อมใช้เลยนะครับ เหลือ 1 คันนะครับ เราแถมหน้ากากให้ 1 ใบนะครับ ตัวนี้ราคาเพียง 395,000 บาทนะครับ จากราคา 400,000 ปรับลดราคาลงมานะครับ หน้าใบมีดใหม่นะครับ จุดต่างๆ ลูกหมากซ้ายขวานะครับ เช็คเรียบร้อย ซีลล้อ ลูกปืนล้อนะครับ ต่างๆ เช็คให้เรียบร้อยนะครับ มีประกันเครื่องยนต์ให้ด้วย 3 เดือนนะครับ FC ทางฝั่งสปปลาวเราก็จัดส่งให้นะครับ ถ้าสนใจจริงๆ เราก็จัดส่งให้ ยันม่านะครับ 45 แรงม้านะครับ EF 453 TOX ครับ ยางใหม่ 4 เส้นนะครับ ใบมีดเต็มๆนะครับ ตัวนี้เปลี่ยนใบมีดให้ใหม่ เช็คสภาพพร้อมใช้ แปลงโฉมเป็น 49 แรงนะครับ เพลากลางเป็นแบบกากบาทครับ คันนี้ราคาเพียงนะครับ 295,000 บาทนะครับ มาอีกหนึ่งคันครับเพิ่งขึ้นมานะครับ ตัวนี้เป็น MU 4902 นะครับ รถปี 64 ครับ สวยๆครับ เล่มทะเบียน เอกสารชุดโอนครบนะครับ ตัวนี้ 3,500 ชั่วโมงครับ ราคาเพียง 490,000 บาทครับ 490,000 บาท เล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับ คันนี้ได้อุปกรณ์ 2 ชิ้นนะครับ รถสวยเก็บงานทำสีใหม่นะครับ คันล่าง สีชุดบนสีเดิมครับ ตัวนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นรุ่น M ที่น่าใช้มากๆนะครับ ระบบเป็น 8 เกียร์เดินหน้า 8 เกียร์ถอยนะครับ 49 แรงม้า MU 4902 ก็พละกำลังก็จะพอๆกันกับ L5018 นะครับ แต่ฐานความกว้างของล้อหลังก็จะกว้างกว่า 50 นะครับ มาอีกหนึ่งคันครับ รุ่นเทียบกันนะครับ ตัวนี้เป็น YM 351A นะครับ ยันม่า 51 แรงม้านะครับ ตัวนี้ราคา 430,000 บาทนะครับ เราเช็คเก็บงานทำสีให้นะครับ สวยๆเลยนะครับ คันนี้เช็คเก็บงานทำสีเรียบร้อยนะครับ 51 แรงม้านะครับ คันนี้ 2,500 ชั่วโมงนะครับ เล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนพร้อมเหมือนกันนะครับ รถทุกคันได้อุปกรณ์ 2 ชิ้นหน้าหลังนะครับ นัดขายเฉพาะเงินสดนะครับ แล้วก็สามารถออกผ่านธกสได้ เพื่อนๆนะครับ พี่ๆท่านใดที่สนใจก็สามารถเดินทางมาดูรถมาทดสอบระบบนะครับ เหมือนที่นัดลงคลิปลงรีวิวให้กับลูกค้าได้ชมกันนะครับ ไม่ตรงปกไม่ตามรีวิวท่านใดที่สั่งออนไลน์นะครับ ไม่ตรงปกไม่ตามรีวิว เรายินดีคืนเงินมัดจำเต็มจำนวนนะครับ ก็มีแค่ค่ามัดจำ10,000 บาทนะครับ ใครที่สั่งออนไลน์นะครับ ตัวตัดหญ้าขนาด 1 เมตรก็อยู่ที่ 23,500 บาทนะครับ รับกลับเองก็ลดตัวละ 2,000 นะครับ อ่ะเดี๋ยวพาไปชมนะครับ หน้าร้านฝั่งทางนู้นบ้างนะครับ มีโปรโมชั่นโรตารี่เหมือนกันนะครับ ไปชมกันเลย มาชมสำหรับเครื่องอัดฟางนะครับ HB 135ตัวนี้นัดลดราคาลงนะครับ เหลือ 290,000 บาทนะครับ รวมส่งให้ 300 กิโลนะครับ เม็ดแรกนะครับ อันนี้ L4018 ครับ ก็ทีมงานเราเช็คสภาพเรียบร้อยนะครับ พรุ่งนี้เตรียมส่งมอบนะครับ FC ทางจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ส่วนโรตารี่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นใดขนาดใดค่ายใดนะครับ เรามีส่วนลดให้ถึง 3,000 บาทนะครับสำหรับลูกค้าที่มารับกลับเองนะครับ ตรงนี้นะครับให้โปรโมชั่นพิเศษเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูสินค้าด้านล่างต่อนะครับ อ่ะมาด้านล่างนะครับ ซื้อรถจากณัฐแทรกเตอร์นะครับ ชัดเจนนะครับ ทุกระบบเลยนะครับ ทุกกระบวนการ ตัวนี้ L3608 นะครับ รอลูกค้าทางอำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนครนะครับ เตรียมนัดส่งมอบนะครับ วันนี้ก็จองคันนี้ครับ เมื่อวันก่อนคลิป ล่าสุดก็ยังอยู่ตรงนี้อยู่เลยนะครับ ลูกค้ามาลองตั้งแต่ยังไม่ประกอบฝากระโปรงนะครับ คันนี้ก็ยางใหม่4เส้นครับ อุปกรณ์ 2 ชิ้นหน้าหลังเช็คใหม่บิ้วใหม่นะครับ ตัวนี้จบอยู่ที่ 195,000 บาทอ่ะตัวนี้นะครับที่พูดถึงนะครับ L4508 DI นะครับเพื่อนๆนะครับคันนี้รถสวยสภาพเดิมเครื่องเกียร์ดีคลัตช์ดีนะครับสวยๆเลยนะครับคันนี้ราคา 240,000 บาทนะครับเล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับรถจดทะเบียนปี 53 นะครับรถสวยๆสีเดิมๆนะครับคันนี้ KRT เตรียมส่งพัทลุงนะครับเราเช็คเพิ่มให้นะครับแล้วก็ L4708 คันนี้ครับ ลูกค้าอยากได้เป็นสี limited นะครับ เราพ่นล้อดำแล้วนะครับกำลังพ่นสีรองพื้นนะครับสี3ขั้นตอนครับ เดี๋ยวเรารอดูตอนต่อไปนะครับคลิปหน้าว่าจะสวยขนาดไหนนะครับเพื่อนๆพี่ๆ FC ท่านใดที่สนใจก็ติดต่อสอบถามมาที่ 0918611191 นะครับอีกหนึ่งเบอร์โทรที่ 0633130447 มาดูอีกคันครับ คันนี้เลยเป็น L3608 คันโค้งนะครับราคา 285,000 บาทยางสวย 4 เส้น พี่ๆท่านใดสนใจติดต่อสอบถามมานะครับที่ณัฐแทรกเตอร์วังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับขอบคุณครับ